สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ แมนวินสวัสดีท่านผู้ชมยังครับลูก
Ja.
สวัสดีครับก่อน
Wake up.
ลีนาสวัสดีค่ะก่อน
Wake up.
เก่งมาก เด็กน้อยอยากกินริซูฟรุตติมันก็จะเป็นคือจังกับแบบข้าวโอ๊ตนี่จ้าแล้วก็จะมีแยมตรงนี้
Mama. You. Lucky. Yeah. Hey, what are you doing?
แต่นี่ผู้ใหญ่ก็กินได้ บางคนก็ซื้อแต่จังซี่ล่ะไปกินที่ทำงาน
Minnie, so yummy. It's good. Mm.
หนูคิดว่าแม่นวินจะบ่ค่อยชอบดอก
I want that.
ลีน่าจะชอบ เพราะว่าลีน่ามากินข้าวโอ๊ต
Wow.
แม่นวิน vill ha sylt โอ้ยผม
See?
Nej,
No.
inte sill.
Vill ha sylt?
No.
เอา
Inte sylt.
Okej, inte sylt. Vill ha mjölk?
Okay.
Vill ha mjölk där i?
No.
Okej.
I want to yolk. I want to äta.
Okej, äta. Det finns jordgubbar, jordgubbssylt. Vill ha det?
Yes.
Men vill ha bröd?
Ja, mamma.
ตามจริงแม่ต่ายจะทำข้าวโอ๊ตให้ลีน่า แต่เมื่อวานแม่นวินเขาไปเลือกจังซี่เนาะ ก็เลยอยากให้แม่นวินลองกินเบิ่งว่าเขาจะกินบ่ อันนี้อะ sylt นี่สตรอเบอรี่
Nej, inte sylt.
แม่นวินบ่มัก sylt แม่นวินจะบ่ค่อยมักของหวานเท่าไหร่
Nej.
เอานมไหมลูก Vill ha mjölk?
Mm. No, I want to you.
เอา โอเค Vill ha chokladmjölk? Dryck. Vill ha O'boy? Vill ha O'boy?
Yoghurt. Ja, yoghurt är här. Så.
Mamma.
โอบอยก็จะเป็นคือจังซี่จ้ะพี่น้องนี่โอบอยขึ้น
Mamma, Melly också boy.
กับประมาณขึ้นกับไมโลบานเฮา ล่ะเนาะ
Ellie också boy.
โอบอย
Mamma också boy.
Vill ha O'boy Melvin?
Ja.
โอเค
Mamma, I'm
สวัสดีวันเสาร์ตอนเช้าค่ะ
choklad.
เอาแก้วลีน่าไปใส่เอานี่ก็ได้สัน เด็กๆชอบกิน โอบอย ก็จะมีนม เราก็เทนมใส่ผสมกับ ผงช็อกโกแลตเนี่ยจ้ะ เด็กๆจะได้กินนมไปด้วย แม่นวินเขาชอบกินมักแบบเย็นๆค่ะ ลีน่าก็ชอบกินแบบเย็นๆนี่เนาะจ้ะเย็นปะ
Ina gassen.
นี่นะกาแฟเลยลูก
Mm.
อ๋อ vänta lite ลีน่า
Mm.
ฝนตกข้างนอกค่ะ เดี๋ยวแดดกระซองเดี๋ยว ก็บ่มีแดดสลับไปสลับมาภายใน10 นาที แต่ฝนตกก็ดีแล้ว ต้นไม้ก็จะได้ รับน้ำรับฝนนะจ๊ะ เอานี่ปิด แดดส่องหน้าบักลาปะลูก
Mamma, ena gassen.
กาแฟอะไรล่ะลูก อ่ะ
Gassen.
Sked ลูก sked Det heter sked.
Tre.
อืม Sked ก็แปลว่าช้อนภาษาสวีเดน แต่ลีนาเรียกว่า gaffel gaffel ก็แปลว่าส้อม ลีนานี่ นั่งพูดเก่งเพราะว่า มีอ้ายเว้านำมีแม่เว้านำตลอดเนาะจ้ะ ลีนาพูดเก่ง ตั้งแต่ ขวบกว่าๆนั่งเริ่มพูดเก่งๆ แต่แม่นวินนี่จะอ่านออกได้ตั้งแต่ ปีครึ่งนะพี่น้องแม่นวินอ่าน ABC ได้นะ
Mimi. Mimi, titta.
ปีครึ่งหนูจำได้ปีครึ่งยังบ่ถึง2 ขวบเลยแม่นวินอ่านได้เพราะว่าแม่นวิน มันก็เด็กหน่อยก็เก่งคนละแบบเนาะจ้ะ เอาอะไรอีกไหมลูกขนมปังไหมโอ้ให้กินทีละหน่อยเดี๋ยวหนูต้มน้ำซ่าก่อนเด้อค่ะ ต้มน้ำก่อน เด็กหน่อยเห็น หลายอย่างเด็กหน่อยเขาจะบ่กินต้องให้ทีละหน่อย นี่ก็เป็นเทคนิคอยู่ โรงเรียนแม่ตายเขาสอนนำจาก การเจรจากับลูก เราต้อง เว้านำลูกหลายๆลูกก็จะได้ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวหนูมานั่งคุยนะ รอแป๊บนึงค่ะทุกท่าน แม่กินกาแฟก่อนลูก อร่อยไหมลูก แม่วินกินไหมล่ะ gröt กินเป็นว่า gröt นั้น Vill ha knäckebröd ลูกกินขนมปังแข็งกับแม่ไหม ลีเมลวิน mamma frågar เมลวินลูก
Mamma,
จ้า
nu köper mig en pizza.
อือหือ
Köper mig en liten pizza.
Köper med liten pizza แม่วินบอกว่า ซื้อพิซซ่าเล็กๆให้ผมหน่อย ซื้ออีกนะ โอเค โอ้ยท่านผู้ชมสีน่าสั่ง
Mamma,
จ้าลูก
titta!
โอ้ลีน่าเก่งจังเลย สวัสดีค่ะ
<laughs>
Du kan ge den till Evelina ลูก Melvin, har du ätit den?
Okej.
Kan du ge den till Evelina?
Här är jag.
Inte den. Gröt.
Där.
Ja.
Här är
Risifrutti อันนี้เป็น risifrutti แบบเย็น แต่ถ้าเป็นข้าวโอ๊ตแบบร้อนเราก็ต้องต้มเองเนาะ จ้ะ
Mamma, det är något goda.
Vill ha den?
Mm.
อืม โอเค
Mamma, det är något strawberry.
โอ้ยน่าจำได้ บอกแม่ไปเอาสตรอเบอรี่ตอลอรี่
Tack så mycket, Nini.
เพิ่นขอบคุณไอายเพิ่นขอบคุณ Tack så mycket นี่นี่ลีน่าจะเรียกพี่ไส้ว่า
Nina.
Mamma,
นี่นี่
en choklad.
Mamma.
ฮะ
En choklad.
Du har choklad i din gula där.
En macka.
Nej.
โซ
Lina
ได้ choklad เด้อลูก
No.
อะไร
Lina klart.
Åh, det är frukt, mamma.
Lina
Det är frukt.
Lina
นี่นะ sitta ner ลูกนี่นะ
klart.
sitta ner
No. Aj!
อะไรลูก
Titta!
เมนวินไม่กวนน้องลีน่าไม่กวนพี่ชาย också อืมเช็ดปากออกลูกอันนี้อะอะไร อะไรลูก โซ
Lina.
โอเค นี่ sluta ลีน่า också sluta เจ้าของไปกวนไอายเด้ ไปกวนไอายแล้วก็ซ้อแม่ มามากะฮักทั้งสองอะลูก กินขนมปังแข็งค่ะ Du har där choklad. Så har du sked där ลูก โอเค ลีน่าบอกว่าลีน่าเจ็บ โอ้ยเอาสอบแม่อีกแล้ว
The Sunday Making Challenge.
น่ะ
I'm the liar.
อย่าบอกว่าบ่เริ่มบ่สำบายเด้อ
Spoon
แม่สิไปโรงเรียนวันจันทร์อยู่ลูก
is big.
นี่ลีน่าเขาจะกินอันนี้เป็นข้าวโอ๊ต
Spoon is small. I promise.
อันนี้แบบเขาต้องเฮ็ดเอาเองต้มเองเนาะจ้ะใส่น้ำอิหยังเอง
The spoon is too small.
นี่ก็จะมีรูกุญแจ รูกุญแจสีเขียว นี่เกนหัวแหละ
Mama,
จ้าลูก
many octopus.
อ่าฮะ
I want get day on pool and many and Mama in pool.
อือหืออ่ะแม่วินอ่ะ Varsågod. ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะ4 โมง4 โมงเช้าสวีเดนนะ อย่ากวนน้องลูกอ้ายอันแม่นวินไอ้ายกวนน้องน้องกวนอ้ายเขารักกันค่ะพี่น้อง นี่knäckebröd มันจะเป็นนี่
No,
หนูจะกินจังซี่มาตลอด
no, it's not.
กินมาหลายปีแล้วแบบจังซี่แล้วมันจะมีหลาย ยี่ห้อ
Oh no,
จะเป็นแบบ
the what?
ตรงไปเลยก็มี หรือจะเป็นแบบผสมกันกับ frön เมล็ดอีหยังสินะมันมีหลายแบบ เพราะว่าหนูก็ ใหญ่อยู่สวีเดนเนาะจ้ะหนูก็กินจังซี่
Mama, I want that. No. Yeah.
เอาแบลว่าซั่นถ้วยที่สองจังว่าแบลบัดถ้วยแรกกินหมดอ่ะ Vill ha den?
No.
Vad vill du ha dåลูก
I want the glass. No, I want the glass.
Gröt อ๋อลีน่าบอกว่าลีน่าอยากเอา gröt อัน โอเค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 ลีน่าบอกว่าลีน่าอยากกิน gröt ร้อนอยู่ไสล่ะ Varsågod och sitta ลูก
Pizza.
Du får sitta ner ลูก
No.
อยู่มันจะตกมาด่วนลงนั่นแหละลูกเด้อ ทำก่อน Gröt ทำง่ายๆค่ะ ถ้าเขาจะเอาเป็นแบบต้มใส่หม้อก็ได้ แต่เขาแบบทำแบบรวดเร็วอย่างสี่ก็มีแบบไมโครเวฟเนาะจ้ะก็เทข้าวโอ๊ตลงไปแล้วก็เทน้ำลงไป ถ้าผู้ใดอยากได้เอาเกลือใส่ก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็ตั้งอันหน้าที่ในไมโครเวฟจ้ะ มันมีหลายเทคนิคที่อัน save เวลานะจ๊ะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็ทำกันอย่างซี่ค่ะ Ska du sitta där ลูก เอาไปแล้วบัดนี้ Vad ska du då ลูก รอแม่เฮ็ดอันนี้แบบบัดนี้
Mamma,
จ้า
hej för mer chokladmjölk.
Nej.
Mamma.
Men Lina, varsågod.
Mamma.
Lina, vad ska du göra?
Kolla.
Nej. Vi ska äta frukost först. Vill ni ha gröt? Vill ni ha gröt? Ja, varsågod där, gå tillbaka. ไปนั่งตรงที่เก่าเลยลูก Men vill du färdigt dåลูก Men Vin, är du färdig?
Yes.
Ila, säg tack för maten ยัง
Tack så mycket.
Ja. Ja, vänta lite.
Titta. Hej, hej, mamma.
นี่นะ
Titta.
นี่ก็เป็นข้าวโอ๊ตของลีน่าค่ะ แบบร้อนนี่ค่ะ
Mamma, Nina
โอเคโอเคโอเค
sidan.
ลีน่าเห็นไอายไปแล้ว
Mamma, Nina den sidan.
Varsågod ไป ไป
Mamma, help.
Nej, mamma ska prata med ท่านผู้ชม
Mamma, help.
Mamma ska prata med ท่านผู้ชม
Mamma, help.
โอเค ให้ mamma sitta här.
No, Mamma, help, Mamma.
Hålla det, så. ถือไป ถือไปกินเองเลยลูก โซ ไม่ต้องร้องลูก ไปไปไป
No, I can't.
You can.
No.
You can. ถือไปเลย
No.
ถือไปเลยลูก
No. No.
อยู่ เฮ้ยเด็กน้อย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อจ้า
Mm-mm.
เอาโอ้ยเนาะ
Inte. Yeah.
เอาโอเค bye bye ลูก bye bye
Nej.
เดี๋ยวกระล่มเดี๋ยวกระล่ม
Ah! Ah!
ไว้อะเด้อ
Nini där.
โอ้ยฟ้องแม่ว่าแม่นวินเปิดอัน
Nini ciao, Nini.
เสียง นั่งปวดหูว่าซั่นอ๋อแม่น Behöver inte gråta ลูก
Nini där.
ปล่อยให้เขามาหาเรา
Mamma, Nini ciao, Nini.
Jag sitter med mamma då. ติดแม่หลาย โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่นะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เดี๋ยวแม่ใต้จะมาไลฟ์ถ้าบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นนะจ๊ะ แต่อาจจะเป็นมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าฝนมันตกข้างนอกหนูคง
Mamma.
จะพาเด็กน้อยออกไปเล่นบ่ได้ดอก หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวหนูเอาคลิปนี้ลงก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวจังว่ากัน ถ้าหนูบ่มาไลฟ์มื้อนี้กับมื้ออื่น แต่หนูคิดว่าอาจจะเป็นมื้อนี้ล่ะค่ะ หนูอาจจะมาไลฟ์แต่บ่รู้ว่ากี่โมงเนาะจ้ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนเช้าก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนก็จะเขาเรียกว่าหยังอ่ะ ก็จังฟรีสไตล์นะ เพราะว่ายามมื้อเช้าเด็กน้อยเนาะพี่น้องยามมื้อเช้าเด็กน้อยว่าซั่นก็เว้ายาวไปโลดนี่ก็17นาทีแล้วยามมื้อเช้าเด็กน้อยก็ต้องไปตรงเวลาคือกันกับแม่ต่ายไปตรงเวลาแม่ต่ายก็ต้องไปส่งหนูต้องไปส่งลูกตรงเวลาเฮาก็ต้อง plan ว่าจะใช้เวลากี่นาทีออกจากบ้านเฮากะได้อยู่แม่นบ่ล่ะถ้าเป็นหน้าร้อนช่วงจั่งซี้แม่นบ่ล่ะบัดทีนี้เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มมีฝนมีหยังมาแล้ว ต่อไปหน้าหนาวเฮาก็ยิ่งจะได้ใช้เวลาหลายกว่าที่เฮากะไว้ตอนหน้าร้อนเนาะจ้ะ อันนี้คือการ plan และเด็กน้อยก็ จะปรับตัวไปนำ ยามมื้อเช้านี่ก็ไปแม่ปลุกตรงเป๊ะตรงเป๊ะ บางทีเขาได้ยินนาฬิกาปลุกเขาก็ตื่นพร้อมกันกับแม่ ประมาณนั้น แล้ววันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะ หนูก็จะเป็นคือจั่งฟรีสไตล์เด็กน้อยอยากทำหยังก็ให้เขาทำ แต่ยามเฮากินข้าวเฮาจะนั่งกินนำกันตลอด ถ้าบ่กินห้องครัวอาจจะไปกินอยู่ห้องรับแขก แต่ส่วนมากสุดๆ หนูจะกินกับลูกอยู่ห้องครัวเนาะจ้ะ จะว่าแม่นว่าผู้หนึ่งกินอยู่นี่ ผู้หนึ่งกินอยู่นั่น อยู่นั่น บ่จ้ะ นั่นก็คือการสอนเด็กน้อยให้กินอาหารแล้วเคี้ยว เพราะว่าถ้าเขานั่งกินคนเดียวมันอาจจะติดคอแม่นบ่ล่ะ นั่นก็เป็นอันตราย ก็คือการอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ปกครองล่ะจ้ะ ก็แม่ต่ายก็ทำจั่งซี้ คือแบบว่า เป็นหยังแม่ต่ายคือใส่ใจลูก ก็ตามหนูพูดอะเนาะจ้ะ ลูกก็คือดวงใจของหนู และสอง เฮามีความรับผิดชอบ และสาม เฮาอยากเป็นตัวอย่างให้เขา บ่ต้อง เขาเรียกว่าหยังอะ บ่ต้องแบบว่าพูด พูด พูดอย่างเดียว เฮาทำให้เขาดู แล้วเขาก็จะทำตามเราเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ แม่ต่ายขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะ คลิปนี้ยาว พี่น้องก็ทนฟังเอาไปเด้อจ้า ก็ส่ำว่าเกือบไลฟ์แล้ว แต่หนูอัดไปเลยบัดนี้ เอา ถ้า <laughs> คอยเวลาก่อนเนาะจ้ะ ว่าหนูจะมาออนสดตอนใด แต่เดี๋ยวนี้หนูเอาตอนเช้าลงให้พี่น้องก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ เด้อจ้า ขอบคุณทุกท่าน สุผู้สุคน ขอบคุณทุกท่านมากๆ ค่ะ จากใจ บ๊ายบายจ้า